กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้สนองนโยบายของรัฐบาลจัดโครงการตลาดคลองผดุงท่องเที่ยวสุขใจกีฬาไทยสุขกายเศรษฐกิจก้าวไกลรวมใจประชารัฐระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับเป้าหมายของกระทรวงที่จะสร้างการท่องเที่ยวให้ยั่งยืนเน้นคุณภาพเพิ่มมูลค่าโดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสมดุลเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดให้ภาคภูมิใจในท้องถิ่นตนเพื่อดูแลรักษาภูมิลำเนารักและเข้าใจประเทศไทยทุกหน่วยงานของกระทรวงได้ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและกีฬาในรูปแบบของตลาดนัดโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งเสริมไทยเที่ยวไทยด้วยการนำเสนอรายการ เจ็ดสิบ บาทราคาดีนาทีทองและรายการไดโนเซลลดสุดปังเที่ยวสุดฟินชมชิมช็อปแพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นโดยมีร้านค้าร่วมออกร้านในรูปแบบของตลาดบกและตลาดน้ำกว่า สี่สิบ ร้านค้าจากหลากหลายจังหวัด กรมการท่องเที่ยวสาธิตการบรรยายนำชมโครงการพระราชดำริจากมัคคุเทศก์มืออาชีพทั้งภาษาจีนอังกฤษฝรั่งเศสและการแข่งขันทักษะการเป็นมัคคุเทศก์ระดับอุดมศึกษาเพื่อปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นตนและนำสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายในงาน สำนักปลัดเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจร่วมโหวตสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวของประเทศไทย สิบเจ็ด เส้นทาง ห้า คลัสเตอร์ ตามแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทย เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวเชื่อมโยง โดยเน้นคุณภาพ สร้างมูลค่าเพิ่ม ผลการโหวตเส้นทางทั้งหมด ห้า อันดับแรก จากผู้เยี่ยมชมได้ดังนี้ หนึ่ง เส้นทางสันหลังมังกร มหัศจรรย์สันทรายแห่งท้องทะเลอันดามัน จังหวัดสตูล สอง เส้นทางเพชรบุรีปัดใหม่ ถีบสองล้อบนหลังอาน หอมกลิ่นตาล ไร้กลิ่นเมือง สาม เส้นทางมนต์เสน่ห์ล้านนา จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ สี่ เส้นทางวิถีชุมชนวัฒนธรรมอันดามัน และ ห้า เส้นทางไหว้พระเก้าวัดบวกหนึ่งวัง ด้านกีฬาจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่มุ่งเน้นกีฬาสู่ความเป็นเลิศกีฬาพัฒนาคนอย่างเท่าเทียมกีฬาเพื่อสร้างความสามัคคีและกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวโดยในงานนี้กรมพละสาธิตการออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้าเก้าอี้สาธิตการเล่นปิงปองตีกอล์ฟเปตองเพื่อใช้กีฬาพัฒนาคนอย่างเท่าเทียมนอกจากนี้ยังจำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาราคาพิเศษมีการแนะนำเส้นทางจักรยานทั่วประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวการกีฬาแห่งประเทศไทยเชื่อว่ากีฬาสร้างความสามัคคีจึงได้นำขวัญใจชาวไทย sport hero อาทิน้องเมรัชนกอินทนนท์นักกีฬาแบดมินตันมือหนึ่งของโลกสามนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดโก้ดัสกรทองเหลามาพบกับประชาชนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจของการก้าวไปสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬาการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญตำรวจท่องเที่ยวจึงได้เปิดบูธเพื่อรับอาสาสมัครและมีผู้สนใจสมัครมากถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าคน ตลาดคลองผดุงมีผู้ประกอบการเข้าร่วมออกร้านจำหน่ายอาหารสินค้าเป็นจำนวนมากกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าจาก ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศโดยปรับเปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์เพื่อสร้างสมดุลเศรษฐกิจและสังคมสัปดาห์แรกม่วนใจยิ่งนักคักอีหลีสุขกับสินค้าและบริการชวนขึ้นเหนือและอีสานสัปดาห์ที่สองมาละเหวยมาละวาสนุกกับเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนภาคกลางและภาคตะวันออกสัปดาห์สุดท้ายร้อยแรงถึงอกถึงใจเสนอสินค้าและบริการท่องเที่ยวจากชุมชนภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑล ผลสำเร็จของตลาดคลองผดุงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสื่อมวลชนประชาชนทั่วไปมาเยี่ยมชมและซื้อสินค้ามากกว่า เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนสร้างโอกาสให้แก่ผู้ผลิตจากชุมชนหลากหลายจังหวัดก่อให้เกิดรายได้กว่า สิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันสิบ บาทจากหน่วยงานพันธมิตร เอส เอ็ม อี Bank สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบ บาทและกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย สองแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมสร้างรายได้ทั้งสิ้น สิบเก้าล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ บาทเกิดการกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำสร้างสมดุลทางเศรษฐกิจเพื่อให้ประชาชนมั่งคั่งและเกิดการท่องเที่ยวกีฬาที่ยั่งยืนต่อไป